ค่ะกลับมาช่วงสุดท้ายของลุงแจ่มออนแอร์ช่วงฟ้องด้วยภาพ
ครับ อืม
นะคะ
ก็เป็นเรื่องที่ นานมาละ
ค่ะ
ครั้งหนึ่งนานมาละนะฮะมีชาวบ้านเคยมาร้องเรียนกับเราในแง่ของว่ารถบรรทุกเอ้ยรถรถตู้แล้วก็รถต่างๆเนี่ยเวลาเข้าซอยเข้าไปเนี่ยจะมีรถมาจอดอยู่และทำให้ไม่สามารถที่จะเข้าหรือว่าออกเนี่ยได้สะดวก
ค่ะ ค่ะ อืมจอดเต็มไปหมดเลยสิบกว่าคัน
นะครับ อืม ครับไปไปบอกก็ไม่ฟังหรือว่าแทบจะหาเรื่องเลย
นะคะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะหาว่าไปเขาก็เขาก็จะจอดอะแล้ว
ค่ะ พอจะเตือนกันก็มีปัญหา
ที่ตรงนี้เป็นที่สาธารณะไหมตำรวจก็บอกว่า
ค่ะ
หรือว่าเจ้าหน้าที่ไปก็บอกว่าอ่าที่นี่ไม่มีป้ายห้ามจอดใครจะจอดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ผิดกฎหมายนะครับแต่ประชาชนเดือดร้อนอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะแต่ ค่ะ แต่เป็นในซอยย่อม
อืม
ทำให้มีผลแน่นอนนะคะ
ใช่ไหมฮะ
รถจะขับสวนกันก็ไม่ค่อยจะได้นะคะกีดขวางทางด้วย
ใช่แถวแถวนู่นนะ ลาดพร้าวร้อยเก้าใช่ไหม
ร้อยเก้า ใช่ค่ะกลางเมืองหน่อยนะคะซอยลาดพร้าวร้อยเก้า
ครับ อืม ครับ
ก็มีประชาชนเคยร้องเรียนมากับเราแล้วก็พากันไปดูแล้วหนึ่งรอบนะคะ
ร้องเรียนเข้ามา ครับ
สำหรับพื้นที่ตรงนั้นได้ตรวจสอบไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่สถานีตำรวจลาดพร้าวเหมือนกันนะคะ
อืม ฮะ
ก็วันนี้มีความคืบหน้ามาแล้วนะคะบอกมาว่าจัดระเบียบให้เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปดู
เรียบร้อยยังไงบ้างต้องไปดูหน่อย
ว่าไปจัดการได้อย่างไรบ้างนะครับ
ค่ะ
ครับ
มีภาพไหมคะเดี๋ยวมีภาพขึ้นมานะคะ
มีภาพให้ดูไหม ครับ
เป็นซอยลาดพร้าวร้อยเก้านะคะที่ผู้พักอาศัยในซอยก็
อืม
บอกมาว่าได้รับความเดือดร้อนจากที่มีรถยนต์ส่วนบุคคลด้วยไม่ใช่แค่รถตู้อย่างเดียว
ครับ
แล้วก็มีรถตู้สาธารณะนะคะ
ฮะ
ที่เป็นรถตู้ประมาณหลายสิบคัน
จอดทั้งวันทั้งคืน
จอดทั้งวันคืนทำเป็นท่ารถเลย
ฮะเป็นที่จอดรถแล้วก็รถนี่ไม่ใช่เป็นรถที่วิ่งรับผู้โดยสารแถวลาดพร้าวด้วยนะ
นะคะ ที่จอดรถด้วย ค่ะ
ไปรับไปรับที่อื่น
อืมแต่มาจอดที่นี่
แต่ว่ามาจอดที่นี่ฮะเพราะว่าเจ้าของอยู่ที่นี่
อ๋อค่ะ
ตอนแรกก็มีคันเดียวหลังจากนั้นกิจการดีก็มีสี่ห้าห้าคันอย่างเงี้ยฮะเริ่มมากขึ้นฮะก็ทำให้ชาวบ้านเขาก็ออกจากซอยไม่ได้เลย
เริ่มเริ่มเพิ่ม ค่ะ ค่ะ
นี่แหละครับ
อันนี้เป็นภาพที่
ตำรวจ ไปจัดการให้เราแล้ว
เผอิญทีมงานไปวันนั้นตำรวจท่านมาพอดีนะคะเจ้าหน้าที่จราจรก็มา
ฮะ ครับ อืม
ดูนะคะเพราะเห็นตามภาพเลยมีทั้งรถตู้แบบเก่าแบบใหม่
ครับ มีทุกตู้แล้วฮะ
อ่านี่เป็น
เต็มไปหมดเลยเนี่ยชาวบ้านก็ไปกันไม่ได้นะฮะแล้วก็บอกว่าไม่มีป้ายห้ามจอดเพราะนั้นจอดได้หมายถึงว่าคนที่มาจอดรถนะฮะคืออ้างสิทธิ์นะว่าถนนเป็นกลายเป็นที่จอดรถ
รถตู้วิ่งอ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทั้งที่ถนนนี่ไม่ได้สร้างไว้ให้จอดรถนะ
ค่ะ
ครับ
ทางเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจสน.ลาดพร้าวก็
ครับ
บอกอย่างนี้นะคะชี้แจงมาหลังจากไปจัดระเบียบนะคะ คือบอกว่ารับทราบนะคะทางผู้กำกับสถานีตำรวจลาดพร้าวพันตำรวจเอกณรงค์ฤทธิ์พรหมสวัสดิ์ก็บอกว่ารับทราบจากผู้ใต้บังคับบัญชาเจ้าหน้าที่จราจรที่ไปตรวจสอบนะคะว่าก็เคยมีกรณีร้องเรียนแบบนี้มาเมื่อสองปีที่ผ่านมาเหมือนกันไม่ใช่เพิ่งเกิดนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรก็ได้ไปเข้าไปพูดคุยแล้วก็ขอความร่วมมือในการจัดระเบียบจนเป็นที่พอใจแล้วนะคะ
ครับ
อืม
แต่ว่าตอนหลังก็มาทำอีก
ก็ยังมีมาจอดอีกเรื่อยๆนะคะ
นะฮะ คือเหมือนกับว่า ก็ปกตินะฮะพอไปบอกก็ก็เลิกไปสองสามวันนะบางทีก็อาทิตย์หนึ่งก็กลับมาเหมือนเดิมนะ
ค่ะ ค่ะ
ฮะอ้างว่าเจ้าหน้าที่ลืมแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือ ลืมแล้วหรือเปล่า เพราะว่าเจ้าหน้าที่เองนะคะไป
ครับ
พยายามจะไปชี้แจงบอกว่าพื้นที่ในซอยลาดพร้าวร้อยเก้าเป็นทางส่วนบุส่วนบุคคลนะคะ
ฮะ
คือเหมือนกับว่าเป็นพื้นที่ที่ไม่สามารถที่จะจอดได้นะคะ ก็ก็มีการบอกว่าเจ้าหน้าที่พนักงานจราจรเองอาจจะไม่มีอำนาจในการจัดการจราจร จึงได้มีหนังสือสอบถามไปยังสำนักงานเขตบางกะปิ ได้รับคำตอบว่าซอยลาดพร้าวร้อยเก้าแยกหนึ่งแล้วก็แยกสามเป็นที่ส่วนบุคคลนะคะ
ฮะ
ส่วนแยกอื่นๆเป็นทางสาธารณะ
ครับ
อาจจะหมายถึงบางจุดเนี่ยเป็นที่ส่วนบุคคล
ถ้าเป็นที่ส่วนบุคคลเขาก็จอดได้เพราะเป็นที่ของเขาเอง
แต่จะใช่ที่ของเจ้าของรถตู้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
หรือเปล่าอ่าใช่ฮะครับแต่ดูเหมือน
อาจจะเป็นที่ส่วนบุคคลแต่ว่า
เหมือนเป็นถนนใหญ่เลยนะเนี่ย
ไม่ใช่ของเจ้าของรถตู้นะเจ้าของวินรถตู้นี้นะคะ
ครับ ครับ อืม ทีนี้ผู้กำกับเขาก็แจ้งมา
ค่ะ
นะครับโดยที่ นี่ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ฮะตำรวจที่ยืนอยู่นี่นะครับที่เอ่อเป็นภาพประกอบ
ค่ะ
มีที่มีการร้องเรียนเนี่ยเป็นพันตำรวจตรีพรทวีสมวงศ์สารวัตรจราจรสน.ลาดพร้าวนะครับคือพอได้รับมอบหมายที่เราร้องเรียนไปเนี่ยสารวัตรเนี่ยก็ลงไป ในพื้นที่เลย
ค่ะ
ลงไปแล้วก็ได้ไปพบกับเจ้าของรถที่จอดนี่ทุกๆคัน
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ทุกๆคนที่เนี่ยก็เข้าไปเนี่ยฮะแล้วก็เจรจากัน
ค่ะ
นะครับโดยที่ไม่ต้องมานั่งพูดกันฮะว่าถนนเนี่ยเป็นเอกเป็นของเออเขาเรียกเป็นส่วนบุคคลหรือว่าเป็นของสาธารณะแต่ถนนเนี่ยมีไว้ให้รถเข้าออกจากซอยใช่ไหมฮะเพื่อจะเข้ากับออกก็ต้องมาคุยกันว่า
อืม ไปขอความร่วมมือ อ่า ค่ะ
ถ้าคุณไปกีดขวางเขามันก็ เกิดเขาเรียกความเดือดร้อนกับประชาชน
คนอื่นเดือดร้อนอาจอาจจะพูด
นะ สารวัตรเขาก็เลยเรียกเจ้าของรถนี่มาด้วยนะครับอย่างอย่างภาพที่เห็นนี่นะครับเข้ามาถึงแล้วก็บอกกันว่าเอ๊ะเนี่ยท่านคุณกำลังทำให้เอารถมาจอดทิ้งไว้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งปรากฏว่ารถที่จอดทิ้งเอาไว้นี่นะฮะเป็นของนางสาวสาธิตา
ค่ะ
บอกว่าทิ้งมานานแล้วแล้วก็บอกว่ากำลังอยู่ในระหว่างคือรถบางคันเป็นรถที่เก่าแล้ว
อืม
ก็มาจอดทิ้งไว้
เหมือนจอดนานแล้วแหละนะคะจอดทิ้งไว้
ประกาศว่า ต้องการที่จะจัดจำหน่ายนะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือไม่ใช้รถคันนี้คือจะขายอ่ะจะขายก็ทิ้งเอาไว้เลยโดยไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะฮะตอนนี้ก็คุณสาธิตาก็บอกว่าก็พยายามทยอยนะฮะแล้วก็เอาไปจอดที่อื่นก็ประมาณว่าประมาณสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าหน้าที่เขตบางกะปิก็ได้มาแจ้งแจ้งนะฮะว่าให้จัดระเบียบรถตู้ด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม อ่า ค่ะ
นะครับแล้วก็ห้ามห้ามมีรถที่จอดกีดขวางการจราจร
อืม เคยมีเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตบางกะปิเตือนมาแล้วรอบหนึ่งรอบหนึ่งนะคะ
อืม ครับ ครับ
แต่ว่าก็ยังเป็นอย่างที่เห็นอยู่นะคะ
อืม ครับ
แต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่จราจรจากสน.ลาดพร้าวก็บอกว่าคุยกับคุณสาธิตาเจ้าของวินรถตู้เนี่ยนะคะ
อืม
ก็ให้รีบโดยเร็วเลย เพราะว่าครั้งนี้ก็จอดไม่ได้จริงๆแล้วนะเพราะว่ากีดขวางการจราจรนะคะ
จอดไม่ได้แล้ว ครับ
คุณสาธิตาก็บอกว่าเดี๋ยวจะรีบเอาไปฮะเอาเอารถออกไปนะคะ
อืมครับ
อันนี้ก็ต้องเป็นเป็นเป็นเรื่องส่วนตัวของคุณสาธิตาแล้วแหละ เพราะว่าพื้นที่นี้ยังไงก็จอดไม่ได้นะคะ
อืม ครับอืมอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่
สาธารณะชัดเจน
เราเองก็พยายามที่จะบอกว่า
ค่ะ
รถที่จอดอยู่หรือว่าแม้แต่ทางเท้านี่นะฮะที่ทำให้เกะกะทำให้ กีดขวางหรือว่าชาวบ้านเดือดร้อนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราจะต้อง
ค่ะ
ติดตามนะครับเพราะว่าบางครั้งนี่พอเราไปแจ้งความไปบอกเนี่ยก็ทำแต่พอสองสามวันก็กลับมาเหมือนเดิมอาทิตย์หนึ่งก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม พอไม่มีเจ้าหน้าที่ไปกวดขัน เพราะว่าบางที่บางทีเนี่ยนะคะ
อืม
อยู่ในซอย
ครับ
นะคะ เจ้าหน้าที่จราจรอาจจะแวะเวียนไปไม่ได้บ่อยครั้งนักนะคะ
อืม
ก็จะเล็ดลอดสายตาไปนะคะ
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมท่านไหนนะคะเห็นภาพแบบนี้นะคะ
ส่งเข้ามาได้
ส่งเข้ามาได้ แล้วก็เราก็จะตามต่อจนมีการจัดระเบียบแบบนี้แหละ
ครับ
นะคะ อันนี้ก็ระยะหนึ่งแล้วที่แจ้งมายังคอลัมน์ลุงแจ่มระวังภัยในหนังสือพิมพ์คมชัดลึก แล้วก็ลุงแจ่มออนแอร์ของสถานีข่าวระวังภัยเราเนี่ยนะคะ
อืม
เราก็ไม่ได้ละเลยนะคะตามจนกว่าจะได้
ครับ <laughs> ก็นี่ก็เป็นอีกอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เราคิดว่าน่าจะมีประโยชน์
นะคะ ค่ะ
กับประชาชนได้นะครับ
ค่ะ ค่ะก็ช่วยเหลือคนที่ต้องอยู่ร่วมกันนะคะ ก็ นึกถึงคนอื่นซะหน่อยนะคะ ก็จะได้
เคยมีศัพท์เหมือนกันเขาเรียกว่าจัดระเบียบสังคมเคยได้ยินไหมฮะ <laughs> อันนี้จัดระเบียบรถตู้ที่จอดรถนะครับก็ยังมีปัญหาอยู่มากมายหลายแห่งนะฮะที่เป็นอย่างนี้
อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขจัดระเบียบสังคมอันนี้จัดระเบียบเลยคะรถตู้ ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็ทำบางครั้งก็ทำให้รถติดโดยใช้เหตุ
อืม
ที่ไม่มีเหตุอะไรที่จะต้องติดก็คือเขาก็มาจอดเอาไว้ที่กลายเป็นที่จอดรถกันหมด
ค่ะ รถจะติดก็เพราะคนคนเรานี่แหละ
นะครับ
คนขับรถนี่แหละนะคะ
ครับครับ
เอาละค่ะ วันนี้หมดเวลาของลุงแจ่มออนแอร์แล้วนะคะ ถ้ามีเรื่องเดือดร้อนใจแบบนี้นะคะ ไม่ใช่แค่ส่งเรื่องมาอย่างเดียว ส่งภาพหรือว่าส่งเสียงมาพูดคุยกันสดๆในรายการของเราแบบนี้ วันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายโมงถึงบ่ายสอง
ครับ
ลุงแจ่มออนแอร์ในสถานีข่าวระวังภัยค่ะ วันนี้เราทั้งสองคนต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ